สวัสดีค่ะ คนดูที่น่ารักทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนดูเก่าหรือคนดูใหม่ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Tati Tarot นะคะ คลิปวันอังคารของเราก็จะเป็นคลิปในหัวข้อ คุณกับเขาและก็ความรักความสัมพันธ์ของคุณที่มันไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่เนาะ เพราะถ้าชัดเจนแล้วก็มันดีก็คงจะไม่มีใครมาดูถูกไหมเอ่ย ดังนั้นแล้วคลิปนี้ก็จะดูได้ทุกราศีนะคะ ถ้ามันตรงก็เอาไปปรับใช้ไม่ตรงก็ปล่อยผ่านไป ไม่ต้องโกรธ ไม่ต้องมีอารมณ์หรืออารมณ์เสียใจอะไรใดๆนะคะ ไม่ตรงก็คือปล่อยผ่านไปคิดเยอะเนาะ แล้วสำหรับคนใหม่ๆที่เพิ่งเคยมาดูช่องเรานะคะ เราจะเป็นคนที่อ่านไพ่แบบซื่อสัตย์ตรงไปตรงมา ดังนั้นอาจจะมีบางช่วงบางตอนที่มันอาจจะไปสะกิดต่อมบางอย่างของคุณให้เกิดความรู้สึกบางสิ่งบางอย่าง เพราะฉะนั้นแล้วต้องเข้าใจว่ามันเป็นธรรมชาติของเรานะคะ ดังนั้นถ้ารักกันชอบกันอย่าลืมกดติดตามสำหรับคนที่กดติดตามอยู่แล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ยังเป็นกำลังใจให้กันอยู่เสมอ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่สนับสนุนทางช่อง โดยการดูโฆษณาให้เราก็จะได้มีทุนในการไปซื้อไพ่ใหม่ๆมาเพิ่มเติมในการอ่านไพ่ให้ทุกคนเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากได้ไพ่ข้อความนะคะ ตอนท้ายคลิปเลยก็จะมีไพ่ข้อความต่างๆที่เราทำขึ้นมาเองสามแบบเป็นการรีวิวให้ดูว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนั้นก็สั่งซื้อกันได้เลยเนาะ ส่วนใครจะดูดวงส่วนตัวก็รายละเอียดอยู่ที่ใต้คลิป เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาเข้าเรื่องของเราดีกว่าว่า คลิปในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ค่ะ มาดูกันต่อเลย วันนี้พลังงานของคุณและก็ของเขานะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง พลังงานของคุณแล้วก็ของเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะในวันนี้ อุ๊ปส์ โอเค พอละ เดี๋ยวสับเยอะไปเดี๋ยวช้ำ <laughs> อ่ะ มาดู The Hangman Upright อะไรมาทำไมจ้า Hangman The Hermit Upright ต่างคนต่างเงียบแน่ๆเลย มันเป็นเหมือนช่วงเวลาที่พักการสื่อสาร Four of Cups แล้วก็เบื่อ <laughs> พอพักการสื่อสารก็เบื่อ ไม่รู้จะทำอะไร ไปดู Netflix สิคะ หนังเยอะเลยนะ ซีรีส์เยอะแยะเลยตอนนี้ Ten of Pentacles Upright ดูเหมือนคู่กรณีของคุณจะฝังตัวเองอยู่กับบ้านนะคะ ช่วงนี้ ฝังสิงสถิตอยู่กับบ้านเลย Ten of Cups Upright ว้าว ทั้ง Ten เหรียญแล้วก็ความรู้สึกเยอะเชียว โอ้ย Two of Cups Upright คุณพลังงานดีมากๆเลย แอบตื่นเต้น Four of Swords Reverse นะคะ คนคนนี้เหนื่อยจากการทำงาน เหนื่อยมากๆ แล้วก็อันนี้อะไรคะเนี่ย เอ่อ Nine of Swords Reverse เขาไม่คุยกับใครเลยนะคะ ถ้าคุณคิดว่าเขามีคนคุยอื่นๆ หรือไปคุยคนกับคนอื่นจีบหนุ่มจีบสาวอื่น ไม่คุยเลย ตอนนี้อยู่คนเดียวเงียบๆ Ace of Wands Reverse ค่ะ ไม่มีแรงคุณขา คนคนนี้ป่วยหรือเปล่า ลองไปแอบแอบส่องส่องดูนะ พอดูแล้วไม่ไปไหนเลย อยู่บ้านอย่างเดียว The Empress Upright โอเค มา ทีนี้มาดูพลังงานคุณบ้างนะคะ ถ้าใครจะใกล้ชิดกับเขาจะต้องเป็นบุคคลเพศแม่ ไม่ใช่เพศแม่ที่เป็นชู้ <laughs> ไม่ใช่นะ หมายถึงว่าบุคคลที่เขานับถือนะคะ คุณแม่เขาคุณตา เอ้ยคุณยายหรืออะไรเงี้ยได้หมด Ace of Swords Upright ของคุณ คุณพร้อมที่จะไปเริ่มต้นอะไรคะเนี่ย ทำอะไรอยู่ชีวิต ถือดาบขึ้นมาเชียว อ้าว โอ้โห มาอีกดาบค่ะ เป็นสอง หนึ่งกับสอง อย่าบอกหน้าที่สามเป็นสามนี่เราหงายเงิบเลยเนี่ย Two of Swords อืม จะไปเริ่มต้นใหม่จะบล็อกเขาเหรอคะ อ่ะ The Night กลางคืนคุณบอก โอ้โห รอทั้งคืนและไม่คุยอ่ะ คุยเว้ย บล็อกก็ได้ อย่าเพิ่งไปบล็อกเขานะคะ ใครเพิ่งมาฟังใหม่ เราจะเตือนนะคะว่า อย่าไปบล็อกใครถ้าคุณยังไม่มั่นใจว่าคุณตัดเขาได้ การบล็อกกันไม่ได้ทำให้คุณตัดใครคนหนึ่งได้นะ เราไม่ชอบขี้หน้าใครเราไม่เคยบล็อกเลยนะ อยากบล็อกก็บล็อกไปเอง เพราะเราไม่ได้มีเวลามากพอจะไปกดบล็อกใคร เพราะมันไม่ได้ช่วยจริงๆคุณ มันอยู่ในใจเรา บล็อกแล้วก็ไปปลดบล็อกใหม่ มันไม่ได้เรื่องได้ราว มันเหมือนเด็กเล่นไขของ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปทำนะคะ อยู่เฉยๆไปก่อน แล้วไพ่แนะนำคุณอยู่อย่างหนึ่งว่าถ้าคุณอยากเริ่มต้นใหม่นะ กลางคืนอย่าใช้เวลากลางคืนเยอะไปนอน เพราะมนุษย์เราพอตกกลางคืนปุ๊บ ทุกอย่างเริ่มเงียบ เราจะเริ่มเหงา มันเป็นไปเองโดยธรรมชาติ เป็นกลไกของธรรมชาติ เพราะว่าสารเซโรโทนินในสมองของเรามันทำงานน้อยลงเพราะความมืด ทีนี้พอเขาทำงานน้อยลงปุ๊บ มันเกิดความรู้สึกไม่ค่อยดีออกมาละ มันจะหลั่งพลังงานลบๆออกมาทำให้เรารู้สึกเหงา เพราะฉะนั้นไปนอนอย่าอยู่ดึก แล้วคุณตื่นขึ้นมาใช้เวลาปกติชีวิตคุณจะโอเค อันเนี้ยมันเป็นเรื่องของลักษณะทางกายภาพบวกกับจิตวิทยานิดหน่อยนะคะ มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องดวงเลยอันเนี้ย แต่เปิดไพ่มา เผื่อคุณคิดว่ามันเป็นดวงที่ทำให้คุณเป็นแบบนี้ไม่ใช่ มันอยู่ที่สุขภาพจิตเรา เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปบล็อกเขานะคะ อยู่เฉยๆไปก่อน แล้วก็อย่าใช้เวลาช่วงกลางคืนเยอะเนาะ อ่ะ ตัดมาที่ของเขานะคะ เขามีปัญหาตอนนี้ แต่พอดูไปดูมานะคะ ลักษณะจากไพ่แล้วมันก็ยังมีความเป็นไปได้มากๆว่ามันต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้ว อันนี้ใช้คำว่าเป็นไปได้นะ อาจจะไม่ใช่พลังงานเดียวกัน เพราะเท่าที่ดูมันก็ไม่ได้เหมือนเลยซะทีเดียว แต่ณตอนนี้ถ้าคุณคิดว่าคนคนนี้เงียบไปไปคุยกับคนอื่นหรือเปล่า ไม่มี เขาอยู่กับตัวเขาเองเลย แต่สิ่งที่เรากังวลอยู่อย่างคือ อย่างเมื่อกี้พูดว่าบุคคลเพศแม่ ในที่นี้พอมาดูไพ่โดยรวมๆก็อาจจะเป็นเรื่องชู้สาวได้ แต่ที่เราบอกไม่ใช่ชู้นะคะ มันนั่นหมายความว่าคนคนนี้ไม่ได้มาทีหลังคุณ แต่มาก่อนคุณตั้งนานแล้ว คุณอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามแต่ ดังนั้นเราจะบอกว่าโอกาสที่มันเป็นไปได้ที่สุดเลยก็คือ คนคนนี้มีคู่อยู่แล้ว ไม่ว่าจะแต่งงานกันเป็นแฟนกันแต่ระยะเวลาและความมั่นคงที่มีในความสัมพันธ์นี้มันเยอะมากๆ ดังนั้นที่เขาคุยกับคุณไม่ได้ ส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะว่าเขาติดบุคคลคนนี้ ติดอยู่คนนี้ค่ะ ไปไหนไม่ได้เลย เพราะมีอยู่แล้วเป็นเรื่องเป็นราว ก็เลยไม่ได้คุย เอาง่ายๆเลยช่วงเวลาที่คุยกับคุณคืออาจจะแอบคุยนะคะ อันนี้เราต้องขออนุญาตอ่านตามไพ่นะคะ มันไม่ได้ตรงสำหรับทุกคนอยู่แล้ว แต่มันอาจจะมีบ้างที่คุณไม่รู้ว่าเขามี เพราะเราใช้คำว่าแอบ อาจจะแอบมาคุยกับคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัว อย่างคลิปก่อนหน้านี้เนาะ เราเพิ่งคุย เราเพิ่งบอกคุณไปว่า เราเคยดีลอยู่กับคนคนหนึ่ง ตอนนี้เราไม่ได้คุยกับเขาแล้วล่ะ เพราะเราไม่รู้จะคุยอะไร เขามีแฟนแล้ว แต่เราถามเขาว่าเขามีแฟนหรือเปล่า เขาไม่ตอบ ไม่ตอบเลย แล้วยังทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วก็ผุบผุบโผล่โผล่เพราะคงแอบแฟนคุย เราก็ไม่ได้โง่ นึกออกไหม ด้วยความที่เราทำงานไอที แล้วก็ไป search สิคะ ก็มีค่ะ คบกันมาเป็นสิบสิบปีด้วย เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นเหมือนที่เราพูดก็ได้ เพราะบางคนเขาก็ไม่ได้ตามเช็คต่อไง ใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ที่คนคนนี้ไม่คุย ไม่ได้ว่าไม่อยาก แต่คุยไม่ได้ และประเด็นคือเขาก็อยากให้สิ่งนี้กับคุณนะ แต่ก็ให้ยังไม่ได้อีก แต่ณจุดนี้เลยมันมีเหตุการณ์อื่นๆที่ตามเข้ามาด้วยนะคะ ที่ทำให้เขารู้สึกว่าณตรงนี้เลยเขายังไม่ค่อยอยากจะดีลกับใครสักเท่าไหร่ นั่นก็คือคนคนนี้ทำงานเยอะแล้วเหนื่อย ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องชู้สาวอะไรใดๆที่ไม่คุย ไม่ได้เกี่ยวกับว่าแอบแฟนคุยไม่ได้หรืออะไรนะคะ แต่เหนื่อย เหนื่อยแล้วก็เบื่อ เลยยังไม่อยากดีลอยู่กับอะไรทั้งสิ้น อยากอยู่เงียบๆ ไม่อยากได้ยินอะไรมากมายนัก อาจจะไปอ่านเจอข่าวดราม่งดราม่าอ่านู่นไอ้นี่ ดราม่าในที่ทำงานหรือเหนื่อยกับลูกค้าหรือเพื่อนร่วมงานอะไรต่างๆ ทำให้เขารู้สึกเหนื่อยล้าแล้วก็ยังไม่ค่อยอยากจะทำอะไรเท่าไหร่นะคะ ซึ่งเอาตรงๆมันไม่ได้เกี่ยวกับคุณและมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับคนคนนี้ด้วย และประเด็นคือตัวเขาเองเขาอาจจะรู้สึกไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวด้วยในช่วงนี้ แต่การเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณนะคะ มันยังไปต่อไม่ได้ ถึงแม้เขาจะมี passion ในตัวคุณเยอะมากก็ตาม อันนี้ย้ำว่าเยอะมากเลยนะ แต่มันยังทำไม่ได้ เดี๋ยวเรามาเปิดเพิ่มซิมันมีอะไรเพิ่มมาอีก โอเค The Star แต่เขาก็มีความหวังว่ามันจะไปได้นะคะ ว่ามันจะทำได้ มีความหวังกับความเป็นจริงไง <laughs> มันไม่เหมือนกันใช่ไหม Queen of Pentacles Upright คนนี้บ้างานด้วยนะคะ และที่สำคัญเอาบอกตรงๆเลย ที่อยู่ในความสัมพันธ์ของเขาณตอนนี้ส่วนหนึ่งที่มันยังติดอยู่อาจจะเป็นเพราะว่า เริ่มต้นทำธุรกิจบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาด้วยกัน แล้วมันยังไม่ลงตัวเพราะมันยังต้องทำด้วยกันต่อ อันเนี้ยมีความเป็นไปได้เยอะๆเลยนะคะ เยอะมากจริงๆด้วย อันเนี้ย อันนี้ก็ Page of Cups Reverse คุณขาเขาอยากคุยกับคุณมาก แต่เขาคุยไม่ได้จริงๆ มันดูอึดอัดจังเลย นี่ไง King of Swords อยากคุยแต่คุยไม่ได้ อันนี้หมายถึงอารมณ์ปกติทั่วไปที่ไม่ใช่ตอนที่เขาเหนื่อยจากงานนะคะ แต่ตอนเหนื่อยจากงานนี่คือไม่อยากคุยกับใครเลยจริงๆเพราะเหนื่อย แต่ถ้ามันเป็นเวลาปกติทั่วไปพลังงานทั่วไปเลยอ่ะเขามีความหวังว่าเขากับคุณจะได้เริ่มต้นกันแล้วสานต่อไปเรื่อยๆ แต่มันประมาณที่ว่าอยากคุยมากเลย แต่คุยไม่ได้ ไม่ <laughs> มันแปลกๆนี่อ่ะเขาไม่ได้สร้างกำแพงกั้นคุณเลยนะ ถ้าคุณคิดว่าเขาสร้างกำแพงกั้นคุณไม่ใช่ เขาสร้างกำแพงกั้นบางสิ่งบางอย่างไม่ให้ออกมาหาคุณต่างหาก ไม่อยากให้ใครบางคนรู้ว่าเขาแอบมีคุณ ไม่อยากให้คุณเป็นคนที่ถูกทำร้ายนึกออกไหมคะ มันง่ายๆเลยคือปกป้องคุณนั่นแหละ เอางี้ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ข้อความก่อนดีกว่า แล้วเราค่อยกลับมาดูไพ่ทาโร่ใหม่ว่าเขามีอะไรเพิ่มเติมอยากจะบอกเนาะ นั่งไปนั่งมาก็เริ่มหนาว เพราะตอนนี้เราเปิดแอร์แบบเย็นมากเลย เพื่อที่จะไม่ให้ผิวเราพัง เพราะว่าเราป่วย <laughs> แล้วทีนี้มันก็หนาว <laughs> ต้องใส่ถุงเท้าอยู่ในบ้านด้วยนะคะ เพราะว่าแอร์มันเย็นมากจริงๆ ออกไปข้างนอกนี่ตายไปเลยร้อน ฟังคลิปอื่นๆเราคงรู้แหละว่าเราไม่สบายเนาะเอาไหมดูซิเขามีอะไรอยากจะบอกคุณบ้างนะคะ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายที่เราอัดวันนี้แหละรู้สึกเหนื่อย อ่า นั่นไงเขาบอกว่าตอนนี้เขาอยู่ใกล้ๆคุณไม่ได้จริงๆค่ะ มันมีปัญหาจริงๆ ไม่ กลัวบางคนมาทำร้ายคุณแหละ เราคิดว่านะ โอ้นั่นไงเขาบอกว่าเขามีเรื่องจะบอกคุณแต่คุณจะบอกเขาไหมอะเอ้ยคุณจะฟังเขาหรือเปล่า เนี่ยเขาอยากคุยกับคุณมากเลยอะแต่เขาคุยไม่ได้ อึดอัด นี่ แล้วเขาบอกว่าเขาเลิกคิดถึงคุณไม่ได้เลย เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ คุณคะเราไม่แปลกใจเลยเพราะว่าไพ่แบบไฟเยอะมาก มันมีแต่ passion มันมีแต่แรงผลักดันที่อยากคุยแต่มันคุยไม่ได้ เนี่ยบางทีนะคะ ย้ำเลยตอนนี้แหละเผลอๆที่เขาบอกเขาไม่อยากคุยกับใคร เขาบอกว่าเขาพยายามที่สุดแล้วล่ะ ที่จะปล่อยให้คุณเดินจากไป พยายามมากๆเลยเนี่ย แล้วก็พยายามจะ move on จากคุณ แต่เขาเลิกคิดถึงคุณไม่ได้ อืม กุมขมับเลยเรา เชื่อไหมคนที่เราบอกอะนะ ทุกวันนี้เขายังไม่รู้เลยนะว่าเรารู้ว่าเขามีแฟน แล้วก็ตีเนียนเหมือนไม่รู้เรื่อง เราไม่ได้เข้าไปหาเขานี่เขามาเอง เราอยู่ของเราเฉยๆใช่ไหม <laughs> เออ แล้วมันมีหลายสิ่งหลายอย่างระหว่างเราทั้งสองคนที่มันยังจบไม่ได้นะคะ เขาบอกคุณมาแบบนี้ มันยังไม่เคลียร์ เขาไม่ให้จบ คุณจ๋า เขาไม่ให้จบ แต่เขายังคุยกับคุณไม่ได้เว้ย มาดูซิมีอะไรเพิ่มเติมมา เราก็อืมบอกไม่ถูกมันเป็นพลังงานอึดอัด คุณนึกออกไหม อึดอัดแบบ อืมอืมเรามีคนที่เราชอบแต่เราคุยไม่ได้ นึกออกไหมเอ่ย ฮึบ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไง เอามาดูสิ อืม มา ต่อเลย โอ้ย ตาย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 ไปเลยคุณเขาปกป้องคุณจริงๆนะคะ เราไม่ได้พูดเล่น Three of Swords Reverse เขาไม่อยากให้คุณเจ็บ ไม่รู้อะเหมือนคุณเจ็บไปแล้วตอนนี้พวกคุณบอก เดี๋ยวจะบล็อกแล้วนะรำคาญ อย่าเพิ่งบล็อกนะคะ เอาเก็บไว้อย่างนั้นก่อน อย่าเพิ่งทำอะไร คลิปก่อนหน้านี้แล้วก็เรื่อยๆมาที่เราจะบอกตลอดว่า อย่าตัดสินใจทำอะไรตอนมีอารมณ์โกรธหรือเสียใจหรืออะไรก็ตามแต่ที่อารมณ์ไม่ปกติ อยู่นิ่งๆไปก่อนแล้วจำได้ไหมที่ไพ่บอกกลางคืน อย่าใช้เวลาเยอะไปนอน ไม่งั้นฟุ้งซ่านมันไม่ได้ฟุ้งซ่านเพราะเพราะว่านิสัยคุณแต่มันเป็นสารในสมองคุณที่ทำให้คุณฟุ้งซ่าน ดังนั้นพักผ่อนนะคะไปนอนเป็นห่วงจริงๆ เอ้ยมามีอะไรอยากจะบอกอีก โอ้ยตายแล้วบอกแล้ว passion เยอะมาก คุณขา คุณมีเสน่ห์ในสายตาเขามากเอาตรงๆเลยเป็นคนที่เขาเห็นแล้วเนี่ยแหละ คนคนนี้มีสิ่งที่เขาต้องการ อันนี้เราขออนุญาตพูดตรงๆได้ปะคะอย่าด่ากันนะ เราไม่ได้สนับสนุนให้ไปแย่งของใครนะ มันคือความรู้สึกเนาะ แล้วถ้าเขายังไม่ได้แต่งงานจดทะเบียนสมรสหรืออะไรอย่างเงี้ย เรายังไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อยใช่ปะเพราะฉะนั้นเราขอพูดตรงๆแหละมันคือเรื่องจริงๆของมนุษย์เรา ถ้าเขามีแฟนอยู่แล้ว เรายังไม่ได้แต่งกันยังไม่ได้มีลูกด้วยกัน มันไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องอยู่กับคนคนเดียวตลอดไป ถ้าเขาไปเจอคนที่มันใช่มากกว่า มันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหม ดังนั้นเราจะต้องขออนุญาตพูดตรงๆเลย ตรงๆที่สุดเลยอะ คุณเร้าใจกว่า กว่าคนที่เขามีนั่นแหละ ยากลำบากมากกว่าจะพูดคำนี้ออกมาได้ พอนึกถึงหัวอกของคนที่มีแฟน แล้วแฟนไปชอบคนอื่น นึกออกไหม มันฟังแล้วมันไม่ค่อยโอเค แต่มันก็ต้องพูดออกมาเพราะว่า มันคือเรื่องซื่อสัตย์ต่อคนดู ไม่ใช่หยิบออกมา อันนั้นนะคะนี่นะ แล้วก็อ่านไปเรื่อยเปื่อยมันไม่ใช่ไง เฮ้ย มาขออีกหนึ่งใบ Queen of Swords และในขณะเดียวกันเขาก็มองว่าคุณเป็นคนเด็ดขาด มากร้อนแรงเด็ดขาดแล้วก็เย็นชา คุณรู้ไหมพลังงานคุณเป็นยังไง มีลมกับไฟ คุณนึกเอาลมกับไฟมันโหดขนาดไหน ถ้ามันมาคู่กัน เหมือนที่เวลาไฟไหม้สักที่หนึ่งเนาะเขาบอกว่า ตอนนี้ยังเอ่อยังควบคุมเพลิงไม่ได้นะคะ เพราะว่ามีลมกรรโชกมาอย่างรุนแรงทำให้ไฟมันลุกโหมไปที่อื่น นั่นแหละค่ะพลังงานของคุณที่เขามองมา คุณมีทั้งลมทั้งไฟในเวลาเดียวกัน แล้วมันทำให้เขารู้สึกว่าไอ้พลังงานเนี้ยมันมีความสนุกมากในการที่จะควบคุมยังไงให้คุณอยู่คงที่นึกออกไหมคะพอไพ่คุณออกมาชัดเจนเลยว่าโอเค ไม่เอาฉันไม่เป็นไรฉันบล็อกเธอแล้วนะฉันจะไปใช้ชีวิตของฉัน นั่นไง เนี่ยคือสิ่งที่ทำให้เขากลัว เพราะเขารู้ว่าคุณเป็นแบบนี้ ดีค่ะ มันไม่ใช่ไม่ดีนะดี ทำต่อไปเรื่อยๆ แล้วขอใบสุดท้ายเดี๋ยวเราจะไปเปิดไพ่อีกอย่างหนึ่งให้เนาะ อ่า Five of Cups เลิศ แล้วคุณก็ไม่ได้แคร์ด้วย เจ็บจริง ตัดจริง จบ ชึบเลยว่างั้น เพราะฉะนั้นเขารู้ค่ะ รู้ นี่แหละมันทำให้เขาจะตายอยู่แล้วตอนนี้ทรมานอยากคุยมาก เพราะเขากลัวคุณจะ move on แต่คนที่ move on ไม่ได้เนี่ยคือเขาไม่ใช่คุณ เออ มา ดูซิจักรวาลจักรวาลอยากจะบอกอะไรตรงนี้ อืม <laughs> เฮ้ย มา อืม <laughs> เขาบอกให้คุณเปิดกว้าง <laughs> เปิดกว้าง เปิดกว้างนะคะ เพราะคนที่คุณกำลังเผชิญหน้าด้วยอ่ะกำลังดีลอยู่ด้วยตอนนี้คู่กรณีของคุณอ่ะ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันเหนือความคาดหมาย นั่นแหละ อย่างที่เราบอกไป เหนือความคาดหมายตลอด เออ แล้วก็เร็วๆนี้ค่ะ เดี๋ยวก็ทนไม่ไหวนะ คันปากเดี๋ยวก็มาคุย <laughs> หรือไม่ก็สร้างความให้สร้างสิ่งต่างๆให้คุณเห็นว่าเขายังอยู่ เขายังไม่ไปไหนยังไม่ move on คุณมันยากจริงๆนะเราบอกตรงๆนะอะมา มาด้วยกันเนี่ย อย่างนี้แหละเราถึงบอกว่าเราต้องซื่อสัตย์เพราะเราไม่ได้เปิดไพ่ใบเดียวกองเดียวสำรับเดียวมันมาหลายอัน คุณคะคุณมีแรงดึงดูดคนคนนี้มากเลยคุณ เราขออนุญาตพูดตรงๆอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือทีแรกเราว่าจะไม่กล่าวถึงหรอก แต่บังเอิญมาได้ไพ่ใบนี้มาเราต้องอนุญาตตัวเองว่าโอเค ไหนๆก็ทำให้คนดูรู้สึกว่าเราซื่อสัตย์เพียงพอในการอ่านไพ่อ่านมันให้หมดที่ไพ่มันออกอย่ากักไว้ อ่ะ ถ้านะ ใช้คำว่าถ้าถ้ามันจะตรงนะคะ แล้วเขามีคู่ของเขาอยู่แล้วจริงๆ เวลาที่เขามีสิบแปดบวกกันเขาก็นึกถึงคุณ เราถึงได้บอกไงว่าคุณเร้าใจกว่าคุณไปแปลถูกแล้วใช่ไหม คุณเข้าใจที่เราพูดแล้วใช่ไหมว่าเราไม่อยากจะพูดคำนี้ออกมาเลย กว่ามันจะหลุดออกมาได้ สุดท้ายเราก็เลยต้องพูดว่าเขาคิดว่าคุณเร้าใจกว่า นั่นคือความรู้สึกและความคิดของเขา ดังนั้นพอมันมีไพ่ใบนี้ออกมา มันยิ่งมาเป็นการการันตีว่าคุณ มันมีแต่ไฟ มันเหมือนคนคนนี้คบกับใครสักคนหนึ่งมานานมาก จนความรู้สึกมันมีที่มันมีไฟอ่ะมันมอดไปหมดเลย แล้วอยู่ๆคุณก็มาจากไหนก็ไม่รู้ปรากฏตัวอยู่บนโลกนี้ให้เขาเห็น นั่นแหละค่ะทำให้เขารู้สึกมันมันย้อนกลับไปวัยที่เขาอยากจะมีความรัก และอยากที่จะทำอะไรให้มันเกิดความรักขึ้นมาจริงๆ มันเหมือนจุดประกายไฟขึ้นมาอีกครั้ง มันทำให้เขารู้สึกกระตือรือร้นอีกครั้งหนึ่งนึกออกไหมเอ่ย คุณนึกถึงไหมเวลาที่คุณแบบห่างหายอะไรไปนานๆทุกเรื่องเลย แม้กระทั่งการอ่านหนังสือทุกสิ่งอย่างเลย สมมติว่าคุณรักการอ่านหนังสือมากเนาะ แล้ววันหนึ่งคุณก็อ่านเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มมีอีบุ๊กมันเริ่มมีอะไรบนอินเทอร์เน็ต มันเริ่มมีพอดแคสต์มีนู่นมีนี่ขึ้นมาโดยที่เราไม่ต้องอ่านเองละ เราก็เลยไม่ได้อ่านมัน แล้วมันก็เริ่มเบื่อกับสิ่งต่างๆ ที่มันมาใหม่ๆ แล้ววันหนึ่งคุณเห็นหนังสือเล่มหนึ่งวางอยู่ แล้วมันเป็นหนังสือที่เฮ้ย หน้าปกมันได้ แล้วคุณอยากไปค้นคว้าว่าข้างในมันเป็นยังไง นั่นแหละค่ะที่เรากำลังจะหมายถึง คุณเป็นหนังสือเล่มนั้นที่ทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันน่าตื่นเต้นนะ เฮ้ยหน้าปกมันล่อตาล่อใจมากเลย สีสันมันใช่คือทุกอย่างมันใช่ ที่เหลือคืออยากเข้าไปดูข้างในว่ามันมีอะไรที่มันน่าสนใจมากกว่าหน้าปก ปรากฏว่าอ่านได้อ่านไปได้ห้าหกหน้าแล้ว มันติด ติดแต่เวลาที่จะอ่านไม่มี เพราะมันติดนั่นติดนี่ ก็ต้องเก็บหนังสือเล่มนั้นไว้ทั้งๆที่อยากอ่านมากๆ คอยมองมาเรื่อยๆ เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนะ ถ้าฉันมีเวลาฉันจะมาอ่านเธอต่อ มันเป็นอย่างนี้นึกออกไหมเอ่ย เข้าใจที่เราเปรียบเทียบเนาะ เพราะฉะนั้นหนังสืออย่าเพิ่งโดนน้ำนะคะ ฝนตกเยอะตอนนี้เดี๋ยวมันเปื่อย หนังสือเองก็อย่าเพิ่งให้คนอื่นมาหยิบไปอ่าน ถ้าคุณยังคิดว่าคุณยังอยากให้เขาอ่านคุณให้จบ เนาะเราค่อยว่ากันนะคะ โอเครักกันชอบกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามเนาะแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่ให้การสนับสนุนมาโดยตลอด แล้วก็ดูโฆษณาเราจะได้มีตังค์ไปซื้อไพ่เพิ่มนะคะ แล้วยังไงเจอกันคลิปต่อไปนะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมีไพ่ใหม่ๆ มานำเสนอนะคะ เป็นไพ่ Affirmator ไพ่ Oracle ข้อความที่ช่องเราทำขึ้นมาเองนะคะ มันก็จะมีตอนนี้นะ มีทั้งหมด สาม แบบเลยนะคะ แบบแรก Unspoken Love Message เป็นไพ่ข้อความจากเขาคนนั้นถึงคุณนะคะ อันนี้จะเป็นฉบับภาษาอังกฤษนะ กล่องก็จะประมาณนี้เนาะ ไพ่สำรับนี้มีทั้งหมด หกสิบสาม ใบนะคะ ข้อความก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นภาษาอังกฤษ มี หกสิบสาม ใบ ราคา หกร้อยสามสิบเก้า บาทนะคะ น่ารัก ค่ะ อันนี้ด้านหลังไพ่เนาะ ส่วนด้านหน้าก็จะมีข้อความประมาณนี้นะคะ อ่าแล้วก็สำรับที่สองนะคะ จะเป็น Let Love Lead Message Card อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังกล่องก็คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความในใจจากเขาคนนั้นจำนวน หกสิบสาม ข้อความใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเพื่อความบันเทิงหรือดูกับเพื่อนฝูงอะไรก็ว่าไปเนาะ อ่าหน้ากล่องก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นน้องเหมียว อันนี้ก็มี หกสิบสาม ใบเหมือนไพ่ข้อความภาษาอังกฤษ แต่ว่า ข้อความภาษาไทยกับภาษาอังกฤษจะไม่เหมือนกันนะคะ ข้างในก็จะประมาณนี้ ข้อความจะประมาณนี้นะ อ่า หกสิบสาม ใบเหมือนกัน ขนาดเท่ากันด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังไพ่ก็จะเป็นรูปน้องเหมียว ถือหัวใจ น่ารักน่ารัก ส่วนอีกสำรับหนึ่ง จะเป็น Mend and Move On Message Card ก็คือไพ่ให้กำลังใจหรือเป็นไพ่ข้อความจากจักรวาล แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะบอกคุณนะคะ อ่า Mend and Move On ก็คือไพ่ สามร้อยหกสิบห้า วันของการรักตัวเอง คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความสร้าง เอ้ยด้วยความสร้างกำลังใจจากจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จำนวน หกสิบสาม ข้อความนะคะ ใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเปิดเพื่อให้กำลังใจตัวเองหรือเปิดดูกับเพื่อนๆก็ได้ด้วยเนาะ อ่ะ อันนี้ด้านหลังกล่องนะคะ ก็จะประมาณนี้ด้านหน้ากล่องก็จะเป็นรูป คนนอนกอดอยู่กับแมวเหมียวฟังเพลงใช้ชีวิตมีความสุขเนาะ อ่ะ แล้วก็ไพ่ก็หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ ข้อความเป็นภาษาไทย ไพ่ทั้งสามสำรับข้อความไม่เหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนกันเลย ทั้งสามสำรับก็จะแตกต่างข้อความกันไป น่ารัก อ่ะ ราคาเท่ากันนะคะ หกสิบสาม ใบราคา หกร้อยสามสิบเก้า บาทเท่ากัน ด้านหลังก็จะประมาณนี้เนาะ โอเคนะคะ ถ้าสนใจติดต่อไลน์ ทักมาเลยนะคะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยเนาะที่สนับสนุนกันมาโดยตลอด แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามทำไพ่แบบใหม่ๆออกมา ตอนนี้กำลัง ทำไพ่ทาโร่อยู่แต่ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวคิดว่าเร็วๆนี้คงจะมีออกมาให้ชมกันนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะสำหรับการสนับสนุน บ๊ายบายค่ะ